ง่ายจังพิลึกพิลืมแท้นี่อีดองเจ้าไทยจังอันนี้อีดอง
ถ่ายเละได้นะเบิ่ง
ป๊
เอ้ามีทัศตากล้อง
บ ตากล้องกับไว้ไทยเอา
ดำ
กลับมาแล้วไหมทางนี้โอ้ย
คน
นักได้นี่ฮะ
อ่า
สัก
ง่ายอันนี้ไหม
ประมาณสักกิโลนี่ฮะ
กิโล
โย
เดี๋ยว ขอตัวเด็ดหน่อยค่ะ
เกือบไม่ซิปละนี่
อืม
ใช้ตัวเด็ด ขอขอตัวเด็ดหน่อยจ้าโผล่หัวขึ้นมา
ผมรู้ตีนเพิ่นค่ะ
อืม
สิจ้า
ผมรู้ตีนเพิ่นค่ะ
ลึกเนาะ โอ้
สามสี่กล้องเลย เอาโมงลงปล่อยนู่นแล้วเพิ่นเล่นไล่จับนู่นค่ะโมง หลายคนอยู่นะ
หาผมไปได้ป่ะครับ
พี่น้องเอ้ยเต่าใหญ่สงสัยขึ้นมาแต่น้ำพุงพุ่นละ นี่
ต้องปิดมาทางพี่ไหม
ทำประมงฮดพักเมื่อเช้านี่เห็น อยู่ในแปลงพักพี่น้องสงสัยหูจักว่าอัน
ไม่ทุบอ่ะ
น้องเดือนเพิ่นปลูกผักบงเนาะขึ้นมาหากินผักบงบ่
ว้ายหน้าเข้าตาเพื่อนละ
โห แม่นสิบกว่าโลพุ่นบ่อื
จนที่ดินเข้า
ม
ที่ได้เละ
เด้อเด้อขอตัวดีก่อนเด้อ อืมแล้วก็ลงไปปล่อยคือเก่าเอ้าพี่สังอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เขาเขาเป็นพี่สังในตะปูเหรอ
อีดองเจ้าอย่าคือดึกเปิด
เจาะหูบ่แล้วไม่ยัง
อืมเจาะหูได้นะ หรือยังไงหรือมัน
ตามยังวะ อายุจักปีซ้ำนะ
อ่ามีหอดแหม่โย
คิดว่าเขาได้ว่าดู
โยบ่ต่ำกว่าสิบซาว
เต้านะ เพื่อนขวา
นะ
เต้ามันยืนอายุนานกว่าเฮาได้
อืมน้อยๆนี่ก็เป็นสักปีละ
อืม
ความหนุ่มมองสิถ่ายเต็มตัว
อืม
ถ่ายนางแบบ
อืม อ้าวนี่ อ้าวนี่แป้งเนี่ย
เอาคันห้าให้มาขึ้น
อ้าวต้องได้ขึ้นทันห้าอีโพ
ความที่เอาแนวนี้เป็นกับเพิ่นกับบ่ให้เลยเนาะ
ก็บ่ได้แล้ว
อื
มันก็มีอันคุณค่ามีคู่เพิ่นน่ะเนาะ
ม บ่
ดอกไม้ธูปเทียนมาตั้ง
ปานพี่ ปานก้อนหินอะไรได้เนาะมงเพื่อกระหัวเพื่อกระลิบเข้าหรอบ่
เพิ่นบ่ได้ตีงทีแรกมันไม่ใช่
ใช่ไหมแป้ง
อืม
คือว่าแมวบ่มันนอนนั่ง
อืม
โมเมนต์เต่าที่เราเคย มาในตะกี้นะเด้โตได้ในสายตอนนะ
ฮะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อโซกภายมันมันเด้อผู้
มีแต่ตัวน้อยๆ
บ่เมื่อเฮือนใหญ่จำนี่แหละ
อะเต้าใหญ่พี่น้องเต้าใหญ่
เห็นทางไหนเพิ่นอยู่พญาเต้าคันซ้ำนี่หลาย
อืม บ่ได้เฮ็ดพี่สั่งเพิ่นเด้ออันนี้เด้อ
คือเฮาเมื่อเฮือนสมัยนะนะ
เพิ่นขึ้นมาเจ้าเพิ่นขึ้นมาโซกให้รับบ่พี่น้อง
ไว้ไหมโค
นี่สิลงไปปล่อย
เสด็จพี่
อืม
เออขอยานหัวเต่านี่เดี๋ยวป่านงูคือเหลื่อมแล้วแท้
ลงไปปล่อยริมน้ำพุงคือเก้าแล้วพี่น้องสงสัยออกมาแต่พญาเต่าบ่
อย่ามาตามหาเมียนะ
ปีงมันหลังเต้านี่อย่างใต้จ้ะ
หื แม้แม้แม้อยู่นี่คือแม้กับปู่นะเฮ้ย
อืม
อืม พี่น้องเอ้ยเต่าใหญ่
แล้วมาตามหาเมียแล้วบ่
ป้า
จักตัวแม่ตัวเถอะ
สักปีเด้อันนี้เนาะ โผเพิ่นยานอือเรายานเฮาลิบเข้าลิบออกเสียงดัง คู่เสียงคู่ได้ดองเอ้ยนะ อืม เต่าเต่าเต่า เดือนบ้านเลขที่เท่าใดนี่นี่
เขาเอื้นเต้าอย่างนอนนี่เนาะแบบนี้
สองสองศูนย์
เต้ายังไงดอง
บุ้ยบ่ฮู้จักเด้อพันเต่านี่ค่อยหัก
อืม
นี่
บ่เลย
มันเละบนสีขาวๆอันนี้เบิ่งดู
ถูแล้วมั้ง
อืม
มันบ่มีแป้งเนาะ
ผัวกับเมียกัน
นี่เด้ โอ้ย
<laughs> ให้ความ
เฮ็ดได้จังว่าบ่มีแป้ง
ให้ความร่วมมือกันขนาดเลย
ยาน
เนาะ
เอาคือเป็นสีทองทองคือนั้นฮะ
อืม
ตะไคร่น้ำเนาะผู้ไปแล้วผู้ อื
อืมแหงคัดแหงเป็นสี
ม
ตรงนี้จะเป็นเสียงมันออก
ทองได้
อืม
มาเสียง
เออเท่าแห้ง เท่าแห้ง
เท่าแล้วเท่านะฮะ
เท่าแห้ง
โอ้ยเท่าในไสยางแล่นหันอยู่
อ้าว อยู่เป็นร้อยปีพุ่นบ่เต่านี่ฮะ
เอาอย่าให้เพิ่นย่างนี่นะชุมเจ้านี่
ขึ้นแล้ว
เอ้า
นุ มงคุบได้แล้วนี่
แต่ว่าชีวิตกว่าเป็นร้อยอายุมัน
อืม เต่า
เต่า
ให้เพิ่นย่างนี่
เต่าพี่สังอันนี้ฮะเต่าเพกบ่บ่แม่นเต่าเพกมันสิไปกระตุ้ดกระติดเนาะ
ชาตินี้พด จะสิเต้าหยังอันนี้
เอาย่างมาแม่พ่อปู่จ้าย่างมานุพ่อปู่แสดงเดินเดินโชว์หน่อยครับ ท่านครับ ท่านท่าน
ผมเบิ่งนุตากองพี่น้องพวก
ท่านเดินโชว์หน่อยท่าน ท่านเอ้ย ท่านครับ
แต่ละมื้อแต่ละเว้น
โชว์หน่อยครับ
เอา
ท่านท่าน
ตอนตอนมันย่างเมื่อกี้น่าจะเอาคนจับบ่อยู่นะ
อืม
แห้งซะ
จนได้เหยียบพักเลยเฮาโดดนี่
โอ้ยเพิ่นบ่ใส่ถุงมือบาดมือมดผู้เด้อตีนเพิ่น
อืม
เออ
น่ะหาเฮ้อ
แต่บอถุงมือมาแล้ว
บ่ใส่ถุงมืออย่าไปจับเลยเอาตีนนะเอามือ
ใครละวะยันได้เอามือเดเข้าปากผัด
โอ้ยกัด
กุดปุดนะ
ขาได้
เอาเดี๋ยวเอาหัวออกมานุ่งสุดท้ายเต็มตัว
อยู่ในสไลอยู่ในแปลงพักอันนี้นะว่าเมื่อเช้านี้
อยากให้เพิ่นย่างนี่นะย่าง
ที่อยู่ในหินดีฮะ
อันนี้นี่แม่นบ่
เยี่ยวเตะตอนจับเพิ่นฮะ
โอ้อยู่ในฮะ อยู่ในแก้วหันบ่
เฮ้ยเราไปแปลงพักตัวนี้
มงมีหาง
แปลงพักยัง
อืม
หาง
อยู่ในแปลงขึ้นแปลงพัก
แปลงพักพักไอ้ก้านี่ละ
เออขึ้น
มีห้อยอยู่
ขึ้นง่อยแปลงพักเลยเนาะ
กำลังสิขึ้น
เออมาทางใดเด้ ออกมาน้ำเหล้าน้ำป้าหมูนี่แหละนี่น้ำบ่อน้ำหมูนี่แหละ
เนาะมันสูงแน่เนาะ
ค่ะมีแต่น้ำอืม นะ
เหยียบแปลงพักแปลงงาไปเจ้า
ลูกไผ่ เออเบิ่งไปเบิ่งมองเพิ่นขึ้นมา อืมมาควัดมองอยู่ในนี้เนาะ
กำลังหาบ่ฮะกำลังหาห้อยตีนมันสิย่างไปทางใด
เออ นี่นี่มอง
ดีนี่นี่ ห้อยตีนย่างมานี่นี่
เออ เออเนาะ
นี่นี่ห้อยตีนแล้วนี่
เนาะนี่
นี่
นี่สงสัยมา
อืม
มันมาชวนเมียไปลอยกระทง
มาอยู่วังนี้
เพิ่นก็มานี่แหละเพิ่นก็สิขึ้นไปหั่นเลยดีนะห้อยนะ
เอ อ
มาก็มาจับเพิ่นก็เหี่ยวเตะเลย
สงสัยหูจักว่าอันเขาปลูกผักบงเรามาหากินผักบงบ่พู
เห็นไหม
<laughs> ได้กินผักบงบ่
ที่ได้ตัวเห็นนะ
อืมจักสิมาทางใดเนาะ
แจ้งแล้วบ่
ตีห้าแล้วแจ้งละ
อืมอืมคานมานาน้ำหมอกนั่นแล้วลาวก็ดี เอ้ามาบัดนี้บ่คือข่าวหมอกลอกอยู่ขนาดบัดนี้
มันใช่พิษแท้
ผู้ใดบ่คือเสริมสวยให้แล้ว
รูปมงมง สี่ห้าเมตรได้บ้างเนี่ย
อืมโห
ต้องใส่ถุงมือได้
ไม่อย่าง
ได้บ่ใส่ถุงมือ
โนโนนะ
มึงรู้ตีนนะผู้ชุมแต่ผมให้มันเก้าปีสามสิบ
โอ้มันบ่แม่นละสาวสามสิบดองกว่าหั่น
มึงรู้ตีนมันผู้ชุมเจ้า
ว่าแล้วล่ะ
อืม
ว่าได้นี่เนาะเต้าอันนี้ต้องให้ผู้เฒ่าผู้มาเบิ่งค่ะเขาจังเบิ่งเป็น
เบิ่งออกมันนะ มันเบิ่ง
เฮาเบิ่งบ่เป็นดอกเฮาค่ะ
เบิ่งออกมันก็ฮู้จักคืออายุมันสิเก้โอ่งเรา
ไม่ใส่ลุงพล
อืม
บ่เบิ่งผู้เฒ่าผู้เขามาเบิ่ง
รูปเลย
เบิ่งเด้อมันอันนั้นเด้อ
โอ้ยมันใช่หน้าถุงมือนะ
แวกใส่มือเด้อ ลูกนะตัวใด
โอ้ย อย่าเอ้
ตรงหลังนะ
ย
เอ้าพี่น้องรอลุ้นนำอยู่นี่ตัวใดนี่ ผู้ใดอันเห็นกับอัน คอมเมนต์บอกสาวญ้อหน่อยเด้อ
บ่ได้ให้สู้
สุขภัยมานมันพี่น้องแล้วเราก็ย้านคือเดียวเนาะ ในสิใด
เอาไปเฮ็ดอ่องเต้านี่ นี่เอาไปเฮ็ดอ่องตักข้าวนะ ก็สิยกบ่ได้ฮึก็สิมีได้ของก็ค่อยใช้เท่าซุมื้อนี่แล้ว
ตะกี้บ่เออ โอ้กินหมด อืม
ก็แม่มันแม่พญานะโอ้ใต้
แต่
อืม
ใส่
ห่างพอดี
คือหลายแท้
วางหาง
เบิ่งเนาะ เบิ่งไกลๆเนาะ
มันอยู่ในรีบ
ถ่ายให้บ่ตีเบิ่งแล้วบ่
ใต้นี่ละ แม่พญานะ
จักในสิได้สันเธอบ่ได้เห็นชักโตเด้อ
ให้เขาให้เขาให้เขาไอ้ท้ายเบิ่งจักปีอายุเต้านี่คนหัดถามเขา
อื ม อืม
ต้องมีคนตอบมาฮะ
อืมพี่น้องว่าสักปีเต่าอันนี้
มันลงสตอ ลงสตอรี่ก่อนเนาะ
เนาะ
สักปีวะ
ขนาดนี้ประมาณสักกิโลฮอดบ่ยี่สิบโมง
บ่ฮอดดอกหวังสิบกว่านี่นะ
บ่ฮอด บ่สิบสิบห้ากิโล สิบห้าสิบหกกิโล
อิงพร้อมเฮาค่ะ
ไม่สั้นๆเลย
บ่อย่าติงเบิ่งเนาะเพิ่นใจใจใจอย่าติงพอ หึ
ถึงมือเปล่าเขาบอกกล้าจับเลยแล้วมือเปล่าคือ
ลูกสาวเซ็งแล้วไปเมื่ออย่าอีแม่
ยานเล็บมันจิก เล็บมันก็จนนั้นมึงได้ผมไม่ได้ อายุไม่ได้น้อยไป เต้านี่ฮะ
เสียงเราคู่
ต้องกับผู้เชี่ยวชาญกับผู้ชิวจักเลยล่ะ เรื่องเต้านี่พวกนะ กระดอกมันก็จน จนผุละ ขอบมันก็ดี
พี่น้องยืนอยู่บ่งเก้า
ถ้าเต้าอายุอ่อนๆกระดอกเขาต้องงามกว่านี้ อันนี้มันปูเต้าแล้วนี่ฮะ
ตีนคือแพะไปนั้น
เจ้าที่ตัวเมียตัวทึกอันนี้เขาเบิ่งอะไร
เนี่ยบ่ ง่ายท้องเนาะ
จักแล้วโอ้
ทึกหรือแม่
อย่าป้าอย่าตี
ง่ายก็บ่เห็น
อย่าป้าอย่าตี
มีอย่างขึ้นนมมันบ่นะ ฮะ
หาง
มีนมบ่สู
หางจักแล้วเลย
ดีเฮ้ย ในพื้นนะมีคือมีหัวนมคือว่าสองข้างกัน
พูน
ตุ้มเป็นตุ้มนี่ได้ดีๆฮะ
พูน
กูเมื่อยเด้อบ้านหัวนมผู้เจ้า
เต้านี่มีนมบ่วะ
เมียตัวแม่มาหาผัวสงสัยตัวเป็นผัวมัน
ตัวแม่ได้นี่ฮะดีฮะเรียกว่าคนมีนมนะคือเต้านี่
เออ
เห็นนมเมียเพิ่น
ติ อ่ะแล้วแล้วแล้วเต้า
ดีฮะนะครับมึงไหม
ลูกเต้ากินนมนะไดสาบัดนี้
จักแล้ว
เต่ามันออกลูกด้วยไข่
ดีฮะเวลา เวลาเป็นย่างดีฮะ
เออออกออกลูกมาเป็นโตเป็นไข่แล้วก็เป็นโตวันนี้
ดีมันสีดีฮะ
สิ เต้ากินนมนะใส่ดอง
มาเบิ่งทางท้ายพี่ดีพี่ทางใต้
มันครึ่งบกครึ่งน้ำได้ล่ะ
คือนมงัวนี่ดีมันออกมา
อืม เนาะ
สองข้างมันได้มีสามมีสามสี่อันได้ จุดตุ่มดีฮะ
อืม อ่ะอย่าไปดื้อข้างหน้าอยู่ข้างหลัง
เวลามันกินนมมันต้องกินอันนี้แหละเต่ากินนมป่ะวะ
ให้เพิ่นไป ไม่ใส่วะ
โอ๊ย
ไม่ใส่นม
จักละเบื่อ
โอ้ยไม่ใช่นมเต่าบัดนี้
ดีๆฮะ
ค่อยได้สิเห็นนมเจ้าฮะ
เวลา เวลามันย่างฮะเวลามันย่างเวลามันย่างฮะ
ค่อยน้องนมเต่าค่อยได้สิเห็นนมเจ้า
เป็นโศกข้างเลยได้
ไม่ใส่นมนมเต่า โอ้พี่น้องเอ้ย
ตุ้มตุ้มน้อยๆ
ย่าไปไหนย่าเดินไปเดินท่านเดิน
ที่ได้นมเต่าอะนะ
ไอ้บ้าพย่างมันจะเห็นฮะ
ท่านครับเดินครับ
เพื่อมาหาไข่บ่วะ
โอ้ย
ได้ลูกบ่วะ
กายยามไข่แล้วล่ะ
จักแล้วบ่จักเจ้าอันสิไข่ยามใด
เบิ่ง
ท่านเดิน
ได้เลย
เบิ่งข้อยสิเบิ่ง YouTube นี่
ช้าๆท่านเดินเดิน
อืมเบิ่งหนู
เจ้าถามเต่านี่สักปีถ้าเจ้าถ่ายรูปมาประมาณกี่ปี ถามเจ้าถามได้นะ
เอาเดี๋ยว